สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับคาบสเต็มในสัปดาห์นี้นะครับครูนครมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำนะครับเกี่ยวกับการสำรวจสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะครับชื่อกิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมเปลี่ยนน้องให้นุ่งนะครับอ่าจะเป็นยังไงนะครับไปติดตามชมกันครับ อันดับแรกเลยนะครับนักเรียนนักเรียนจะต้องเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ ครับในกลุ่ม ไลน์ ครูจะส่งไฟล์ไว้ให้นะครับเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับนักเรียนต้องดาวน์โหลดไฟล์นะครับแล้วก็ปริ้น อ่าปริ้นไฟล์ออกมานะครับนักเรียนก็จะได้กระดาษ ใบกิจกรรมอ่านักเรียนจะได้กระดาษใบกิจกรรมขึ้นมาหนึ่งใบนะครับส่วนนักเรียนที่ไม่สะดวกปริ้นนะครับนักเรียนก็สามารถวาดรูปตัวการ์ตูนอะไรก็ได้นะครับที่นักเรียนชื่นชอบแต่ว่าจะต้องใส่เสื้อผ้าด้วยนะครับอ่า ต่อมาครับข้อที่สามนะครับหลังหลังจากที่นักเรียนวาดภาพหรือว่าปริ้นใบงานของครูออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนพับครึ่งครับผมอ่าพับครึ่งนะครับเพราะว่า ในใบกิจกรรมของครูนั้นครูได้แบ่งเพศชายและเพศหญิงเอาไว้นะครับนักเรียนพับครึ่งได้เลยนะครับและนักเรียนก็เลือกทำได้เลยว่านักเรียนจะเลือกทำเพศชายหรือว่าเพศหญิงหรือว่าจะทำทั้งสองแบบเลยก็ได้นะครับหลังจากนั้นอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เมื่อนักเรียนพับเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าสู่ขั้นตอนที่หกนะครับขั้นตอนนี้นะครับคำเตือนเลยนะครับควรจะให้ผู้ปกครองทำให้หรือว่าผู้ปกครองคอยดูแลอยู่ข้างๆนะครับเพราะว่าจะจำเป็นที่จะต้องใช้ของมีคมนะครับนั่นก็คือการตัดครึ่งกระดาษ เอ สี่ นะครับตัดครึ่งไปเลยนะครับก็คือ เลือกให้นักเรียนเลือกนั่นเองว่าจะเพศชายหรือเพศหญิงนักเรียนก็ตัดครึ่งไปได้เลยนะครับหลังจากตัดครึ่งแล้วก็ให้นักเรียนนำคัตเตอร์ครับ เช่นเคยครับให้ผู้ปกครองทำให้จะดีที่สุดนะครับให้นำคัตเตอร์นั้นกรีดนะครับกรีดไปตามรอยเสื้อนะครับหรือว่ากางเกงหรือว่าจะเป็นผมหมวกอะไรก็ได้นะครับที่นักเรียนอยากจะเปลี่ยนชุดให้น้องตุ๊กตาของนักเรียนนั่นเองนะครับส่วนในภาพนะครับของครูครูได้ อยากจะเปลี่ยนเสื้อใช่ไหมครับครูก็ได้กรีดเสื้อกับ เสื้อของน้องผู้ชายกับน้องผู้หญิงใช่ไหมครับอ่าแล้ว ตัวการ์ตูนของนักเรียนก็จะมีช่องว่างอยู่บริเวณเสื้อนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับขั้นตอนที่แปดครับให้นักเรียนเนี่ยไปสำรวจสิ่งแวดล้อมรอบตัวนักเรียนนะครับโดยการที่นำน้องตุ๊กตาของเราไปด้วยนะครับนำไปเทียบนะครับกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเรานั่นคือการเปลี่ยนเสื้อครับนักเรียนเทียบกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเรา โดยที่มีเงื่อนไขนั่นก็คือหนึ่งครับนักเรียนจะต้องเทียบกับสิ่งมีชีวิตนะครับสองชนิดอ่านั่นก็คือต้องถ่ายภาพมาสองภาพนั่นเองนะครับให้ครูนครต่อมาครับ ถ่ายกับสิ่งไม่มีชีวิตสองชนิดนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับโดยรูปทั้งหมดทั้งมวลที่จะต้องส่งครูนั้นมีทั้งหมดสี่รูปด้วยกันนะครับสิ่งมีชีวิตสองและสิ่งไม่มีชีวิตอีกสองนะครับมาดูตัวอย่างการเปลี่ยนชุดที่เรานำไปเทียบกับสิ่งมีชีวิตกันครับนักเรียนจากในรูปนะครับครูก็ได้นำไปเทียบกับหลายสิ่งด้วยกันนะครับที่มีชีวิตไม่ว่าจะเป็น กับต้นไม้ใบหญ้านะครับหรือจะเป็นเด็กที่กำลังปั่นจักรยานอยู่คุณครูที่กำลังนั่งทำงานอยู่นะครับหรือแม้แต่กระทั่งตัวครูเองนะครับครูก็ได้เทียบกับตาของครูนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่นักเรียนจะสามารถออกแบบได้เองเลยว่านักเรียนอยากให้น้องตุ๊กตาของนักเรียนนั้นมีเสื้อหรือมีกางเกงมีกระโปรงลายอะไรนั่นเองนักเรียนเลือกได้ตามใจชอบเลยครับนักเรียนนักเรียนจะเอาเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าสุนัขแมวอ่าวัวแถวไหนก็ได้มดก็ได้นะครับ ต่อมาครับมาดูใน อีกตัวอย่างหนึ่งนั่นคือสิ่งไม่มีชีวิตนะครับจากภาพนะครับครูก็ได้นำไปเทียบหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นถนน รถนะครับ รถสีรถจะเป็นสนามอ่าหรือว่าจะเป็นเสา ได้หลายอย่างครับท้องฟ้าก็ได้นะครับ พื้นบ้านอ่าท่านหลายอย่างครับนักเรียนนักเรียนได้ออกแบบได้เลยว่าอยากให้ สีของสีเสื้อสีกระโปรงของตุ๊กตาของนักเรียนนั้น มีลวดลายแบบไหนนะครับนักเรียนโอเคครับย้ำอีกครั้งนะครับนักเรียนถ่ายภาพมาทั้งหมดสี่ภาพนะครับส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนครได้เลยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตสองชนิดและสิ่งไม่มีชนิดอีกสองชนิดนะครับรวมทั้งหมดสี่ภาพนะครับที่ต้องส่งครูนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ